มีรายงานสรุปเหตุกราดยิงที่รัฐเท็กซัสเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ คณะกรรมาธิการพิเศษของสภารัฐเท็กซัสสหรัฐเปิดเผยรายงานสรุปเหตุกราดยิงที่โรงเรียนประถมศึกษาในเมืองยูวัลดีเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยระบุว่าเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายทั้งจากหน่วยงานระดับท้องถิ่นระดับรัฐและรัฐบาล ต่างล้มเหลวในการรับมือเหตุให้ได้อย่างทันท่วงทีโดยระบุว่าระยะเวลาตั้งแต่มือปืนเริ่มยิงจนถึงนาทีที่เจ้าหน้าที่ตัดสินใจบุกเข้าห้องเรียนและระงับเหตุนานถึง 77 นาที แต่รายงานระบุด้วยว่าต่อให้เจ้าหน้าที่รับมือ ได้อย่างดีไม่มีที่ติก็ไม่อาจจะรักษาชีวิตเหยื่อส่วนใหญ่ในเหตุนี้ได้เพราะว่าผู้ก่อเหตุใช้ปืนไรเฟิลที่มีพลังทำลายล้างสูงแต่ยอมรับว่าผู้เสียชีวิตบางส่วนอาจจะรอดชีวิตได้หากไม่ต้องรอการช่วยเหลือนานขนาดนี้ เหตุดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตรวม 21 คนในจำนวนนี้เป็นนักเรียน 19 คนและครูอีก 2 คน ประชาชนหลายพันคนในกรุงมาดริดเมืองหลวงของสเปนสาดน้ำใส่กันเพื่อคลายความร้อนหลังจากเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดเนื่องมาจากคลื่นความร้อนที่ปกคลุมทั่วประเทศเป็นวันที่ 7 กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของงาน Naval Battle เทศกาลเล่นน้ำประจำปีผู้เข้าร่วมงานใช้ทั้งปืนฉีดน้ำถังหรือภาชนะต่างๆใส่น้ำเพื่อฉีดและสาดใส่กันไปตามถนนท่ามกลางอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียส เทศกาลเล่นน้ำนี้มีขึ้นครั้งแรกในปี 2525 โดยกลุ่มคนหนุ่มสาวเพื่อต่อสู้กับสภาพอากาศที่ร้อน ขณะที่หน่วยงานด้านอุตุนิยมวิทยาสเปนระบุว่าคลื่นความร้อนจะสิ้นสุดลงในวันที่ ลงวันนี้แต่ว่าบางพื้นที่ของประเทศจะยังคงเผชิญกับ อุณหภูมิที่สูงต่อไป